สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ผมเล่ามาถึงตอนที่ผมเริ่มกลับมาบ้านจะกลับบ้าน เลิกจะเลิกใช้ชีวิตที่อยู่ในเมืองจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในชนบท ซึ่งมันเป็นวิถีเกษตร ซึ่ง การกลับมาทำผมเนี่ยของของการทำเกษตรมาทำเกษตรของผมเนี่ยมันไม่มีการวางแผนมาก่อนเพราะฉะนั้นปุ๊บปั๊บอยากมาก็กลับบ้านเลยนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดที่อยากจะฝากเตือนเพื่อนๆว่า คลิปต่อไปนี้นั่นคือผมจะเล่าเรื่องความผิดพลาดในการทำเกษตรของผมในระยะเริ่มต้น เพราะฉะนั้น การทำเกษตรต้องวางแผนแต่ผมได้กลับมาเนี่ยไม่วางแผนเลย ไม่รู้ว่าปลูกอะไรดีปลูกอะไรไม่ดีคือรู้มาบ้างแต่ ไปเรียนรู้มาในลักษณะที่ว่าปลูกพืชที่มันอยู่ในกระแส อะไรปลูกแล้วได้ราคาดีอะไรปลูกแล้วมันดกมันงาม Facebook อีตรงนี้เขาบอกว่าปลูกไอ้นี่แล้วดีปลูกไอ้นี่แล้วได้เงินเยอะนั่นคือความคิดในตอนแรกๆที่ผมจะมาทำเกษตร แต่เนื่องจากไปครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรผมก็เลยทำเหมือนชาวบ้านเขา ชาวบ้านในหมู่บ้านผมเนี่ยปลูกอะไรครับปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พ่อผมแม่ผมก็เคยปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาก่อน ทำเหมือนเขาเลยกลับไปแล้วทำเหมือนเขาเลย ก็เพราะเรามองว่าเราเนี่ยเรียนมา มีความรู้ไอ้คนที่อยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาไม่เรียนมาเลยเขาจบป สี่ ป หก เขายังทำได้แล้วทำไมเราเรียนมาตั้งเยอะทำไมจะทำไม่ได้ นั่นคือการเข้าใจแบบผิดของผมในในตอนนั้นมีอีโก้ไหมมีอีโก้เยอะมีทัศนคติในการทำเกษตรแบบไหนมันก็เหมือนกับ คนไม่เคยรู้เรื่องนั่นแหละไม่ได้มีทัศนคติอย่างที่ผมทำคลิปมาก่อนๆเนี่ยที่จะมีมีแนวคิดอย่างนี้ยังไม่เกิดขึ้นนะครับผมในในการทำเกษตรของผมเนี่ยมันยังไม่ไอแนวคิดที่ผมพูดในคลิปเก่าๆเนี่ยยังไม่เกิดเลยตอนนี้ยังไม่เกิดเลยตอนที่กลับบ้านตอนอายุสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยไอความคิดแบบนี้ยังไม่มีในหัวเลย ยังไม่มีแนวทางยังไม่มีวิธีคิด ในการใช้ชีวิตในการทำเกษตรกลับไปก็ทำเหมือนเขาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผมบอกผมบอกว่าผมอยู่ในเมืองเนี่ยผมไม่ชอบเป็นลูกจ้างมันไม่มีอิสระ มันเป็นทาสเหมือนเป็นทาสในป่าคอนกรีต มนุษย์เงินเดือนก็คือทาสในป่าคอนกรีต แต่กลับมาบ้าน ผมกลับมาทำเกษตรเชิงเดี่ยว ทิ้งแน่ๆอยู่แล้วเกษตรเชิงเดี่ยวผมพูดไปหลายคลิปผมจะไม่พูดซ้ำมันก็คือขาดทุนนั่นแหละ ทำข้าวโพดอยู่ สามสี่ ปีนะขาดทุนหมดเลย ขาดทุนแทบจะทุกปีอย่างมากก็ได้กำไรอย่างมากก็ไล่แล้วไม่เกิน หนึ่งพัน ที่เหลือก็เดี๋ยวฝนแรงเดี๋ยวน้ำท่วมมันขาดทุนปีนี้กับราคาไม่ดี เมล็ดพันธุ์กิโลละสองร้อยห้าสิบ ถึงสามร้อยบาทแต่เวลาขายขายผลผลิตกิโลละห้าบาทแปดบาทเนี่ยประมาณเจ็ดปีแปดปีวนมาสักรอบนึง ส่วนใหญ่ก็อยู่ห้าบาทหกบาทนั่นแหละ ราคามันไม่ได้ดีอย่างที่ที่เราเข้าใจ แล้วเราก็ไม่รู้เราเรียนรู้มาเรารู้มาเพียงแต่ว่าเราในแนวความคิดเรามันไม่มีวิธีคิดที่ที่อยู่ในตอนนี้ที่เป็นแบบนี้ก็คือเราคิดว่ามันต้องผลิตแล้วมันต้องให้ได้เยอะๆผลิตแล้วยังไงให้มันงามส่วนใหญ่ทำให้งามมันก็ใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปนั่นคือวิธีการคิดในสมัยนั้นของผมในตอนเริ่มต้นทำก็คิดว่าใส่ใส่มันเยอะ ดูแลมันดีๆเนี่ยมันคงจะดี ไอ้ฮอร์โมนประเภทอะไรที่เขาขายทางทีวีเอามาฉีดเอามาใส่ นั่นคือวิธีการคิดในสมัยนั้น ซึ่งแน่ๆก็คือขาดทุนนั่นแหละ ได้กำไรปีหนึ่งขาดทุนไปสามปียังไงมันก็ไม่รอดแต่ไอ้ระหว่างที่ทำเนี่ย ผมมีพื้นที่หลังบ้านอยู่ประมาณสองไร่ ผมก็ปลูกผัก พวกคะน้าพวกผักชีพวกพริกพวกมะเขือปลูกแล้วขายแถวบ้านมั่งวิ่งไปขายสี่มุมเมืองมั่ง ไอ้พื้นที่สองไร่เนี่ย มันกลับทำรายได้ดีกว่าไอ้ที่ผมทำข้าวโพดยี่สิบไร่อีก มันก็เลย ได้ตระหนักคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ ถ้าไอ้เกษตรหลังบ้านแบบเราเนี่ยทำเกษตรแบบไม่ได้หวังอะไรทำเกษตรหวังกินหวังหวังขายนิดหน่อยเนี่ยทำไมมันดีกว่าไอ้ที่ ทำเกษตรเป็นแปลงใหญ่ๆทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวเป็นเยอะๆผมก็เลยได้ตระหนักคิด ได้รู้แล้ว เราก็เลยเริ่มมาศึกษาวิธีการทำเกษตรไอ้แบบพื้นที่น้อยๆหรือไอ้แบบที่มันปลูกอะไรหลายอย่างปลูกไว้กินไม่ได้หวังไม่ได้หวังจะขายเท่าไหร่ แต่มันกลับขายแล้วมันได้เงินมากกว่า สองไร่เนี่ย ได้เงินมากกว่าทำปลูกข้าวโพดสิบไร่ มาเริ่มมาเริ่มรู้แล้ว ก็เลยไปศึกษา ไปศึกษาว่า ไอ้เกษตรพอเพียงไอ้เกษตรผสมผสานนี่มันเป็นยังไงก็เริ่มศึกษา แนวความคิด ความรู้เรื่องการปลูกการดูแลเราก็เริ่มมีแล้ว แต่ว่าเราจะปลูกอะไรดี ปลูกพืชอะไรดีที่มันที่มันมีรายได้และมันอยู่ได้ไม่เป็นหนี้ นั่นคือหลักการที่ผม เริ่มตระหนักคิดเริ่มมีความคิดขึ้นมาแล้ว นะครับ แล้วการใช้ชีวิตแบบของผมอยู่เนี่ย ผมมันค่อนข้างจะมีมีความมั่นใจในตัวเองเยอะมีอีโก้ เพราะนั้นไอ้สิ่งที่เขาบอกบอกบอกมาเนี่ยผม กว่าจะเข้าหัวผมเนี่ยมันจะถูกกับดักอะไรหลายๆอย่างทางความคิดของผมดักไว้เยอะ เพราะนั้นมันจะไม่ค่อยเชื่อคนอื่นมากเท่าไหร่ เราจะเชื่อมั่นในตัวเองนั่นคือนั่นคือสิ่งที่มันผิดพลาด เป็นนิสัยส่วนตัวที่มันไม่ค่อยดีของผม กว่าจะมาเข้าใจกว่าจะรู้เนี่ย มันต้องไปถึงยังไงฮะ เงินที่เก็บมาทั้งหมดเนี่ย มันหมดเกลี้ยงเลย พอลำบากแล้วมาเริ่มรู้ มันเริ่มว่าจะหาทางรอดได้ยังไงอีตอนแรกๆเราก็ไม่ได้คิด ว่าเราจะมาถึงจุดที่มันตกต่ำมีงานมีเงินอยู่ดีๆทำไมกระเสือกกระสนมาทำเกษตร แล้วไปเลือกเกษตรที่มันเป็นแนวทางที่ผิดพลาด ถ้าถามผมหยุดตอนนั้นผมมีความคิดเหมือนกันว่าจะหยุดจะเลิกทำแล้วไปหางานทำในเมือง ถ้าไม่ได้ที่ดินที่ที่แถวสุพรรณเนี่ย ผมเลิกแน่ๆเลิกทำเกษตรแน่ๆกลับไปใช้ชีวิตในเมืองเลยอาจจะไปเริ่มงานอะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับเราในกรุงเทพนั่นแหละ กะว่าอย่างนั้น หรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อค้าในตามตลาดนัดตามตลาดสดอะไรอย่างนั้นคือนั่นความคิดมันเริ่มฟุ้งซ่านมันเริ่ม ก็พอดีนั่นแหละมาได้ เพื่อนน้องชายอยู่คน เขามีที่ดินอยู่ที่สุพรรณนี่แหละ <coughs> ที่ดินในแปลงปัจจุบันที่ผมทำอยู่นี่แหละมาได้แล้วก็ได้คุยเขาได้ได้คุยกับเขาได้ได้ได้แง่คิดเราก็เริ่ม นึกถึงว่ายังไงต้องเป็นเกษตรผสมผสานแต่ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นพืชอะไรที่มันเกษตรผสมผสาน ผมก็มีความคิดเคยเห็นเคยเห็นสะเดาเห็นเคยเขาปลูกสะเดาเออสะเดามัน เคยอยู่ซีเมืองว่าสะเดามันราคากิโลหนึ่งเป็นร้อย เคยไปตลาดนัด แถวแถวบ้านนั่นแหละตลาดนัดแถวแถวบ้านเห็นเขาขายมะขามเทศกิโลแปดสิบกิโลละเก้าสิบ มันก็เริ่มคิด เราอยู่บ้านเรามีปลูกไผ่ไว้เอ๊ะไอ้ไผ่ที่บ้านเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เราได้เยอะเริ่มคิดถึงไผ่นี่ก็คือมันก็เริ่มคิดออกพืชทีละตัวสองตัว แล้วเราก็เริ่มสังเกตว่า อีตอนมาปลูกเรามันก็ไม่รู้ว่ามันจะทำรายได้เท่าไหร่ตอนปลูกตอนเริ่มต้นเนี่ยเพียงแต่ว่า เราเลือกหาเพราะเราอายุเราเริ่มเยอะแล้วเราเริ่มหาพืชที่มันเราไม่ต้องลงแรงมาก ไม่ต้องไปทำไปดูแลมันเยอะนั่นคือแนวคิดในระยะเริ่มต้นของผม ซึ่งล้มเหลวมาจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยวนี่แหละ สามถึงสี่ปีไม่ได้อะไรเลยแถมหมดเงินไปตั้งเยอะ นั่นคือประสบการณ์ที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าในระยะเริ่มต้นถ้าเราไม่วางแผนผมพูดถึงเลยว่าถ้าใครไม่วางแผนแล้วมาทำเกษตรไม่มีแนวคิดที่ชัดเจนแล้วมาเริ่มทำเกษตรเชิงเดี่ยวไปเริ่มทำเกษตรตามกระแสเนี่ย รับรองว่าไปไม่รอด อย่างผมเนี่ยกลับตัวทัน อาจจะมีคนช่วยเหลือผมเยอะ คนรอบข้างนะครับผมคนรอบข้างเนี่ยช่วยเหลือเขาเยอะช่วยเหลือไว้เยอะคนใกล้ตัวเนี่ยญาติพี่น้องเพื่อนสนิทที่ที่รักกันจริงๆเนี่ยแหละช่วยเหลือผมมาไว้ผมถึงได้มีวันนี้กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง นั่นคือชีวิตของของคนธรรมดาทั่วๆไปนั่นแหละมีล้มเหลวมีผิดพลาด และชีวิตในสมัยหนุ่มๆของผมเนี่ยสมัยวัยทำงานเนี่ย ผมค่อนข้างจะเป็นคนที่ ไม่มีวินัยในการใช้ชีวิตเลย เอาง่ายๆครอบครัว ผมก็ไม่ได้ดีกับเขา ครอบครัวหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นภรรยาเป็นลูกผมไม่ได้ดูแลเขาอย่างดีไม่ไม่ได้ดูแลเขาอย่างดีที่สุด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมหันต์พ่อแม่ผมไม่ได้ดูแลดูแลอย่างดีที่สุดซึ่งสมัยหนุ่มๆนะผมไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย มาคิดได้ก็อีตอนนี้นี่แหละมาเข้าใจโลกก็อีตอนนี้แหละตอนอายุเยอะผมไม่รู้ว่าทำไมว่าทำไมทำไมมนุษย์เรามันต้องเป็นแบบนี้มารู้สึกตัวเมื่อสาย ไอ้คนที่เราดูแลเนี่ยเขาก็แก่แล้ว หรือ ครอบครัวที่เคยมีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็เลิกลากันไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเขาอย่างดี เขาก็ทนความผิดพลาดทนความ ไร้ระเบียบของเราไม่ได้ทนนิสัยส่วนตัวบางเรื่องของเราไม่ได้ นั่นแหละคือความผิดพลาดในอดีตซึ่งจะมาเล่าให้ฟังและหลายคนถามมาว่าทำไมไม่พูดถึงเรื่องครอบครัวบ้าง ซึ่งเรื่องครอบครัวของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ อ่ามันเป็นเรื่องไม่ค่อยน่าเล่า มันเป็นเรื่องที่ มุมมืดของผม เป็นมุมมืดของผมเรื่องครอบครัวเนี่ย ซึ่งกว่าจะมีเป็นครอบครัวที่ดีๆอยู่ทุกวันนี้หลายคนมามาเที่ยวที่สวนผมเนี่ยก็อาจจะเห็นครอบครัวผมบ้าง แต่ก็ผมก็ไม่ได้แนะนำอะไร เพราะว่า เขาค่อนข้างจะเก็บตัวมันเป็นเรื่องโควิด ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะออกมาพบปะผู้คนมันไม่ใช่ภาวะปกติ ซึ่งผมก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ว่านิสัยส่วนตัวที่แย่ๆของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างในสมัยเป็นหนุ่ม แล้วเรื่องราวที่ผมเล่ามา เจ็ดแปด ตอนเนี่ย ผมกะว่าจะเล่าสัก ไม่สองสามตอนแล้วมันจะจบเล่าไปเล่ามาตอนนี้ถึงตอนที่จบตอนที่เจ็ดแล้วยังไม่จบเลยเพราะนั้นเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากฟังต่อไหมถ้าอยากฟังเรื่องเล่าของผมแบบนี้ประสบการณ์ของผมแนวนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งแต่ละคนมันก็จะมี มีเรื่องราวส่วนตัวของของตัวเองมีประวัติส่วนตัวของตัวเองแต่อาจจะไม่เหมือนกันอาจจะคล้ายคลึงกัน มันจะไม่โลดโผนหรือมันจะโลดโผนหรือมันจะเรียบง่ายยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าอยากฟังต่อไหม <laughs> เพราะว่าผมจะได้รู้ว่ากระแสที่เพื่อนๆฟังอยู่เพื่อนๆทนฟังอยู่หรือว่าเพื่อนๆอยากฟังตอนต่อๆไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้มันเรื่องเกษตรนะเราผมพูดมาเยอะแล้ว ก็มาพูดแนวอื่นดูบ้าง ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับการทำเกษตรมันก็ได้แนวคิดในการทำเกษตรนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้มันก็มีเรื่องการเตรียมตัวต้องมีความพร้อมมีการวางแผนสำหรับการทำเกษตร เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้แหละตอนนี้ฟ้ามันมืดพอดี มันผมมาทำคลิปตอนเย็นๆเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวอัพคลิปลงแล้วก็ประมาณสักทุ่มกว่าๆก็คงจะได้ดูกันอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมอยากฟังต่อกันหรือเปล่า สวัสดีครับ